สวัสดีครับสวัสดีผู้ชายสายลั่นมนุษย์ศรีสะเกษนะครับวันนี้เรามา แห่แล้วนะครับ ทีมงานเราก็มาแห่แล้วนะครับผม
ชาวยูทูบยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสันซาวอีสองนะครับ
วันนี้เรามาดูรถแห่ท่านมาสาวนะครับกับทีมงานสายบุญ สายบุญบางช้างนะครับสายลั่นบางช้างนะครับ รถทีมงานครับผม มอเตอร์ไซค์แต่ดังนะครับ ทีมงานสายบุญของเรานะครับ อันนี้บรรทุกปูนมานะครับเป็นหกล้อแล้วครับตอนนี้
ฟอดงามงามผู้สาว วันนี้มือกลองของเรายังโสดนะครับ